เราเริ่มที่ Subcompact SUV ระดับพรีเมียมอย่าง Mercedes GLA 200 Night Edition คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นตกแต่งพิเศษนะครับ โดยมีการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในด้วยชุดแต่ง AMG Line แล้วก็ Night Package นะครับ ที่สำคัญก็คือเขาจะเปิดตัวอยู่ในงาน Motor Expo นี้นะครับ รวมถึงระดับราคาก็คือ 2,580,000 บาทครับ นี่คือ GLA 200 Night Edition SUV รุ่นพิเศษที่มาตอกย้ำภาพลักษณ์ความสปอร์ตของ GLA และก็แน่นอนว่าพอเป็น Night Edition ก็ย่อมจะเสริมความดุดันทั้งภายนอกและภายในด้วยวัสดุสีเทาดำ เริ่มตั้งแต่ภายนอกกับตัวถังสีเทา Manufacture Alpine Grey Solid โดดเด่นด้วยชุดแต่ง AMG Line และ Night Package รอบคัน Mercedes GLA คันนี้มากับขนาดตัวถังที่มีความยาวอยู่ที่ 4,436 มิลลิเมตร กว้าง 1,849 มิลลิเมตร และสูงที่ 1,605 มิลลิเมตร ส่วนพื้นที่สัมภาระด้านท้ายก็อยู่ที่ 435 ลิตร และเพิ่มเป็น 1,430 ลิตร เมื่อพับเบาะ ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Radiator Grille ติดตั้งโลโก้ดาวสามแฉกขนาดใหญ่โดดเด่นอยู่ตรงกลาง ตกแต่งรอบคันแบบ AMG Boarding Styling with Night Package เสริมความปลอดภัยด้วยระบบไฟหน้าแบบ LED High Performance และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ Adaptive High Beam Assist รวมถึงหลังคา Panoramic Sunroof มาที่ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยสีเทาแบบอลูมิเนียม trim ทั้งคอนโซลและบริเวณข้างประตูของห้องโดยสารตอนหน้า รวมถึงเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังสีดำ ตกแต่งด้วยด้ายสีเทาและเข็มขัดนิรภัยสีเทา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ต หน้าปัดแดชบอร์ดที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลทำงานเชื่อมต่อกับหน้าจอแสดงผลที่คอนโซลกลางขนาด 10.25 นิ้ว เบาะนั่งคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้าพร้อม memory บันทึกความจำและ lumbar support 4 ทิศทาง ระบบปรับอากาศแบบแยก 2 โซน พร้อมด้วย Wireless Charger สำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ส่วนการขับขี่นั้นสามารถเลือกโหมดได้ทั้ง Eco Comfort Sport และ Individual พร้อมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่ครบครัน รวมถึงล้ออัลลอยแบบ AMG Multi Spoke ขนาด 20 นิ้ว ขณะที่ภาคความบันเทิงและการสื่อสารมากับระบบ MBUX 7 รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงรองรับการให้บริการ Mercedes Me Connect อีกด้วย ทั้งยังมีการติดตั้งไฟเรืองแสง Ambient Light 64 เฉดสีครับ ด้านขุมพลังของ Mercedes-Benz GLA 200 Night Edition ยังคงมากับเครื่องยนต์เบนซินรหัส M282 ขนาด 1,332 cc Turbo Intercooler ให้พละกำลังสูงสุดที่ 163 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ 250 นิวตันเมตรที่ 320-4,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด 7G DCT ให้อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 8.7 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่สำคัญก็คือระบบความปลอดภัยของ GLA 200 Night Edition ก็ยังคงมาอย่างครบครันตามมาตรฐานของ Mercedes-Benz เลยนะครับ ก็ได้เรียนรู้กับเรื่องของสเปคของ GLA 200 Night Edition คันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาลองขับรถคันนี้นะครับ ก็มีเวลาอยู่สักประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ ลองดูว่าสมรรถนะแล้วก็เรื่องรายละเอียดของรถคันนี้จะเป็นยังไงครับไป ครับก็ไปลองขับกันนะครับกับ Subcompact SUV Luxury คันนี้นะครับ ต้องถือว่าในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยคือรถของ Mercedes-Benz ในวันนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะมีขนาดเล็กนะครับ อย่างคันนี้เนี่ย 1.3 ลิตรเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบนะครับ ก็แรงม้าที่ให้มาก็ไม่ธรรมดานะ 163 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนี่ 250 นิวตันเมตรนะครับ ส่วนเรื่องของเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับ ถือว่าเป็นเกียร์ที่ทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็การขับขี่เนี่ย เนี่ยเราขับอยู่ในพื้นที่ของ ในโรงงานนะครับ ก็ถือว่า ใช้เวลาอยู่สักประมาณ 10 กว่านาทีนะ คงได้สัมผัสในเรื่องของอัตราเร่งประมาณ 1 เรื่องของช่วงล่างประมาณ1นะครับ แต่สิ่งที่ได้สัมผัสชัดๆ ก็คือเรื่องของhandling ในการควบคุมครับ คือในส่วนของการเซตพวงมาลัยเนี่ยผมถือว่าเขาเซตได้อยู่ในระดับที่มันไม่เบามือไง มันมีอาการตึงมืออยู่ในระดับที่ดีพอสมควรเลยนะครับ ก็ได้สัมผัสกับรายละเอียดและก็สมรรถนะของ Mercedes-Benz GLA 200 Night Edition คันนี้กันแบบคร่าวๆนะครับในเรื่องของออปชันต่างๆ รายละเอียดต่างๆ แล้วก็สมรรถนะต่างๆนะต้องถือว่ารถคันนี้มีความโดดเด่นไม่น้อยนะครับแล้วก็เรื่องของความเป็น Night Edition เนี่ยผมว่าเขามีความสวยขึ้นจากเดิมเยอะมากนะครับก็สำหรับรถคันนี้กับระดับราคา 2,580,000 บาทนะครับเชื่อว่าน่าจะถูกใจกับแฟนๆ Subcompact SUV ระดับพรีเมียมบ้านเราไม่น้อยทีเดียวครับ